ผมชื่อธนูนะครับ เป็น เอ็ม ดี ของบริษัท tanutrading ตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมื่อ สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทีมของเราได้บริการคนไทยหลายคนในการจัดหาสั่งซื้อสินค้าจีนและส่งเข้าไปที่เมืองไทย จึงมีลูกค้าคนไทยหลายคนตั้งเราเป็นตัวแทนในเมืองจีน ดูแลธุรกิจฝั่งเมืองจีนในทุกด้านทุกฝ่าย ถ้าท่านก็อยากจะได้มีคู่ค้าพันธมิตรอย่างมั่นคงในเมืองจีน ท่านสามารถเช็คดูข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งทีมของเราทุกคนจะเป็นคนจีนที่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้อย่างดี และทีมของเรายินดีรับใช้ธุรกิจของท่านอยู่เสมอนะครับ อย่ารอเลยครับ รีบจดจำเว็บไซต์นี้ไว้เลยครับ หรือส่งต่อให้กับเพื่อนๆที่อาจจะมีความต้องการก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมทอมมี่คงทวี ปัจจุบันเนี่ย ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับนำชิ้นส่วนอะไหล่การเกษตรจากเมืองจีนเข้ามาขายในเมืองไทย เพื่อทำตลาดให้กับตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทย ก็รู้จักกับบริษัท tanutrading มาประมาณ สาม ปีแล้ว ก็ได้รับความสะดวกอำนวยความสะดวกจาก tanutrading เพราะว่าเขามีความเป็นมืออาชีพในการหาสินค้าและก็โรงงาน รวมถึงการนำสินค้าเข้าจากเมืองจีนเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ทำให้ผมได้รับความสะดวก และได้รับสินค้ากับราคาที่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ง่ายขึ้น ขอขอบคุณบริษัท tanutrading มากๆครับ ขอบคุณครับ